มาคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันต่อนะคะ ต้องบอกว่าแม่ก็คือแม่ค่ะ ฟาดได้ก็ฟาดค่ะ
ฟาดจ้ะ
สำหรับพี่มาช่าต้องใช้คำนี้
ค่ะ
ปีนี้พี่มาช่าพี่ช่าของเราเนี่ยอายุห้าสิบแล้วนะคะ
อา เฮ้ย
คุณผู้ชมเมื่อเช้าเนี่ยมาบวงสรวงละครเรื่องใหม่ในรอบสามปีค่ะ
จริงเหรอ? ค่ะ
มาคราวนี้นะคะ รับบทมาเฟียสลับร่างกับพี่วิลลี่ค่ะ ก็เลยมาในลุคห้าวๆลุยๆทาปากดำเท่มาเลยคุณผู้ชม
อ๋อ เออ ดูเท่ ๆนะ
ซึ่งพี่มาช่าก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าระหว่างถ่ายทำก็เกิดอุบัติเหตุสุดหวาดเสียวค่ะ เมื่อพี่ชาเนี่ยไปเหยียบตะปูเข้าอย่างจังค่ะ
อุ๊ย
โชคดีไม่เป็นอะไรมากค่ะ ส่วนเรื่องอวดบิกินี่เซ็กซี่ทะเลเดือดที่โพสต์ลงไอจีแบบรัวๆเลยพี่ชาบอกว่าเอาจริงๆ
ค่ะ อืม
บางเซตเนี่ยพี่ก็จำไม่ได้ถ่ายมาเยอะทุกท่าทุกทางโอ้โหจัดเต็มมีเยอะกว่า
โอ๊ย
ห้าหมื่น ช็อตคุณผู้ชม
ฮะ
ยอมรับตรงๆนะคะว่ากว่าจะสวยสตาร์ฟไว้ในวัย ห้าสิบ ปีพอดิบพอดีแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็มาจากการดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เพื่องานหน้าจอแล้วก็เพื่อแฟนคลับที่รักเธอมากจริงๆค่ะ
เยอะมาก เออมันมันถ่ายจนเดี๋ยวนี้มันมันบางทีบางคนมาถามพี่ชาจำได้เลยไหมเล่นบางทีเดี๋ยวนี้ก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่า คือพี่ชาคิดว่ามีเป็นมากกว่าห้าหมื่นแล้วอะค่ะตัวเองบางทียังแบบ ฮะนี่ฉันเหรอพี่ชาเล่นบูมาตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามโมงอะค่ะเล่นจนถึงเกือบตีสามตะปูตะปูตั้งอยู่ เหยียบเต็มเต็มมาน้องนึกออกมาทะลุแบบฟุบพี่ก็แบบอ๋ออะไรเนี่ยโอ้โหพี่ก็หืมแต่ว่าตั้งแต่เล่นมาก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะจนกระทั่งวันนั้นทุกคนก็เลยแบบพอเสร็จตีสี่นะคะก็แบบ เออทุกคนบอกพี่ชาไปฉีดยาบาดทะยักเถอะ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่ชาหายแล้วนะคะ
อืมค่ะ
อ่ะไหนๆได้เจอนะคะ ถามไถ่กันต่อเรื่องลูกชายสุดหล่อน้องกายนะคะ คุณแม่แซบนะคะ บอกว่าตอนนี้ยังไม่ทิ้งวงการนะคะ
อา
เดี๋ยวหายตีคงกลับมาเล่นละครเองแหละ
ค่ะ
ส่วนเรื่องแฟนนะคะ พี่ชาก็บอกว่าเป็นห่วงนะ แต่ไม่เคยห่วงค่ะถามว่าตอนนี้มีไหม
ค่ะ
แม่ชาตอบฟาดมากค่ะบอกว่าถ้าลูกพี่ไม่มีแฟนเนี่ยก็คงแปลกแล้วล่ะค่ะ
ยังไงคะ?
โอ้อันนี้เห็นด้วยอย่างมากนะคะ
เออ จริงค่ะแม่ขา
โอ้ไม่มีพี่ว่าต้องตกใจนะ <laughs> ลูกพี่ผิดปกติอะไร <laughs> ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นแม่นะคะแต่ว่า พี่ชายก็คิดว่าเออ มันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่พี่จะต้องไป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 ยุ่งกับเขาทุกเรื่องเหมือนอย่างพี่ชายมีแฟน ก็กายเขาก็ respect กายไม่มีแฟนเราก็ respect พี่ชายว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอะค่ะเพราะว่าเขาก็มีละครติดต่อเขาเหมือนกัน
ค่ะ รอดูผลงานละครทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะ
ค่ะ ใช่ ขออนุญาตเรียกแม่ช่าเลยได้ไหมคะ?
จะได้สมัครเป็นสะใภ้ใช่ไหม
<chuckles> อ๋อ อยากเรียกดูเออ
เออ
ลองดู ซ้อมดู อะไรอย่างงี้หยอก
ค่ะ
ๆ นะแม่นะ <chuckles>